สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมตลาด Yanyong ตลาดมือเสื้อผ้ามือสองในตัวเมืองหาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีสินค้าอะไรบ้าง
สั้นวอร์มขาสั้นตัวละ60กางเกงสแลกขาสั้นตัวละ50กางเกงยีนสีตะกอนตัวกันอยู่บนโต๊ะตัวละ
โซนนี้จะเป็นโซนกางเกงยีนนะคะ
50 กางเกงวอร์มผ้ามันตัวละ 60เสื้อสเวตเตอร์ฮูดเสื้อคลุมแบบมีหมวก ตัวละ43ตัวร้อยสินค้าจัดลดราคาเช่นกันเลือกกันหรือกันลองกันลองสวมลองใส่ดูกันก่อนได้ทุกรายการ
เดี๋ยวเราไปดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่
สินค้าของเรามีตัวเลือกเยอะมีกันหลากหลายหลายรายการให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันสินค้าแต่ละรายการในร้านไม่ซ้ำกัน
อันนี้ 150
นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อวอร์ม
สภาพดี
ตัวละ50กางเกงคาโก้กระเป๋าข้างก็บอกกันอยู่บนโต๊ะตัวละ50ถ้าอยากได้แบบที่แขวนอยู่ก็
นี่โซนกางเกงยีนทั้งหมดเลย
ตัวละ10 บาทที่ตัวเสื้อแจ็คเก็ตผ้าลูกบางเสื้อกันฝน
ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้ากันฝน
ตัวละ 43ตัวร้อย
ตัวละ 10 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดู
กางเกงลูกผู้ชายขายาวตัวละ20กางเกงวอร์มผ้าลูกบางตัวละ20กางเกง5ส่วนยีน5ส่วนตัวละ20เสื้อกีฬาแขนสั้นแขนยาวเสื้อออกกำลังกายสินค้าลงจำหน่ายตัวละ
จะเป็นเสื้อบางๆเสื้อกันฝน
60 ทุกตัว
เหมาะสำหรับหน้านี้มาก
นะครับ กางเกงกีฬาขาสั้นวอร์มขาสั้นตัวละ60กางเกงสแลกขา แต่ละรายการในร้านไม่ซ้ำกัน
โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่เขาไม่ได้แขวนไว้เขาจะกองไว้
ลองสวมลองใส่ดูกันก่อนได้ทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงวอร์มผ้ามันตัวละ
เขาจะมีป้ายบอกราคานั้น 10 บาท
60 เสื้อยืดคอชายแขนสั้นตัวละ43ตัวร้อยเสื้อวอร์มตัวละ50กางเกงสแลกขาสั้นตัวละ50กางเกงวอร์มผ้าลูกบางตัวละ20กางเกงลูกผู้ชายขายาวตัวละ20กางเกง5ส่วนยีน 5ส่วนตัวละ20
20 บาท 60 บาท อันนี้ 10 บาท บาท
บาทเช่นกันนะครับกางเกงสแลกขาสั้นตัวละ50โซนฝั่งนี้มีสินค้าหลากหลายหลายรายการให้พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ลูกฟูก 20 บาท
ได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันอยู่กันลานจอดรถหน้าที่สำแดงนะครับโซนฝั่งนี้มีสินค้าหลากหลายหลายรายการให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันสอบถามดูกันก่อนได้
อันนี้กางเกง
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬาแขนสั้นแขนยาวเสื้อออกกำลังกายนะครับตัวละ 60 บาททุกตัวกางเกงกีฬาขาสั้นวอร์มขาสั้นตัวละ60กางเกงสแลกขาสั้นตัวละ50กางเกงยีนสีตะกองกันอยู่บนโต๊ะตัวละ100
เดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ก็เสื้อแจ็คเก็ต อันนี้สวยนะ
บาททุกตัวนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วก็เรียนเชิญกันด้านในยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยลองแวะกันเข้ามาชมกันก่อนได้เรียนเชิญด้านในได้เลยนะเกงลูกผู้ชายขายาวตัวละ20กางเกงวอร์มผ้าลูกบางตัวละ20 กางเกง 5ส่วนยีน5ส่วนตัวละ20
โอ้นี่ อันนี้เสื้อแจ็คเก็ต
บาทเช่นกัน
ช่วงนี้เขาจะออกเอาเสื้อแจ็คเก็ต
เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันอยู่บรรลัยแขนลบหน้าสุดเหมือนเดิม
แบบ มาขายเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงฝนฤดูฝน
เสื้อกีฬาแขนสั้นแขนยาวเสื้อออกกำลังกาย
อันนี้เหมาะกับหน้าหนาวเลยเนี่ย
ค้าลงมาใหม่ตัวละ60 บาททุกตัวกางเกงกีฬาขาสั้นวอร์มขาสั้นตัวละ60
สบายไม่สวย เดี๋ยวดูก่อน
กางเกงคาโก้กระเป๋าข้าง
อันนี้20
โต๊ะตัวละ50
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้าที่เขาขายเนาะ เขาจะมี ขายของ ทั่วไปอย่างร้านเนี้ย เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ย อย่างร้านเนี้ยเขาจะขายต้นไม้ อย่างเงี้ย
กระดังงาครับ เอาไป70 บาทพอครับ ขายอยู่80 บาทเอาไป70 บาทพอ
ฝั่งนี้ก็ขายของมือสอง เกี่ยว เหมือนเครื่องครัวอะไรประมาณเนี้ย ก็อันนี้สวยนะ นาฬิกา
ขายเพราะว่าอยู่
ร้านต้นไม้
ย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะซื้อไว้ตั้งแต่20 ปีที่แล้ว นั่นเลยราชพฤกษ์อะที่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
ขายอะไรอ่ะ ขายของมือสองเหรอ ขายของเก่า ขายเกมมือสอง อันนี้มันเกมมือสองสวยนะ อันนี้ตัวละ40 บาท 3 ตัว100สภาพก็ดีอยู่ ถือว่าโอเค อันนี้จะเป็นโซนกระเป๋า
ได้นะจ๊ะวันนี้รองเท้าทรงเจ้าหญิงนะคะ มาทันวันลอยกระทงพอดีเลย เด็กๆนะคะ น้องๆหนูๆนะคะ ใส่ไปประกวดนางนพมาศได้เลย
อันนี้ใบละ 60 บาท
สวยมากค่ะ ราคาหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพหลักล้านนะจ๊ะสวยมาก ทุกคู่เลยค่ะ มีหมดเลย
อันนี้จะเป็นหมวก แล้วฝั่งนั้นเขาเลือกอะไรกัน เขาเลือกกระเป๋า จะเป็นกระเป๋าเดินทาง เสื้อผ้าเด็กก็สวย อันนี้เสื้อผ้าค่อนข้างจะใหม่ มันจะมีหลายราคา เราต้องถามเขา ฝั่งนี้ก็มีชุดชั้นใน ชุดออกกำลังกายมือสองก็มีนะคะ อันนี้เราดูป้ายก่อนตัวเท่าไหร่ อันนี้50 บาท เดี๋ยวดูกัน บาทสภาพ ดีอะ สภาพค่อนข้างจะใหม่ อ่ะ เดินมาเรื่อยๆนะ เสื้อผ้ามือสองเยอะมาก ราคาก็ตกอยู่ประมาณตัวละ20 บาท 10 บาท แต่สภาพก็ใหม่มาก ใหม่จริงๆ
สอบร้านตรวจสอบป้ายราคาดูกันก่อนได้ ครั้งเรามีตัวเลือกเลือกมีกันหลากหลายหลายราคาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กัน
พูดเท่าไหร่คะเนี่ย
นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเลยแขนสั้นตัวละ10 บาทตัวเสื้อ
อันนี้ก็คือ150
ตัวละ
สภาพใหม่มากคือ150ฟองน้ำก็มีเอาจ้ะ
5 ส่วน 5 ส่วนตัวละ
อันนี้เสื้อยืดตัวละ20 บาท สภาพใหม่ อันนี้จะเป็นถ้วยชามเซรามิกมือสอง ของเขาเยอะอยู่นะ
ได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันได้แต่ร้านหลายรายการให้พี่น้อง ได้เลือกซื้อหาเสื้อผ้าดีๆราคาประหยัดไปใช้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อ
อันนี้5 บาท แว่นมือสองก็มี เขามีกล่องใส่ด้วย อันนี้ตัวละแค่2 บาท แต่เราต้องไปเลือกในกองเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย เห็นคนเขาเลือกกันเยอะมาก อ๋อ ที่เขาขายถูกเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันจะเปียกฝน ซื้อไปก็ต้องเอาไปซัก เห็นว่าคนเลือกเยอะแยะ อันนี้สวยเนาะ 150 อันนี้ตัวละ60 2 ตัว 100ร้านนี้จะเป็นสไตล์นั่งแล้วเลือกเนาะ อันนี้จะเป็นผ้าขนหนู ผ้าขนหนู แล้วก็ชุดชั้นใน มือสอง แล้วอันนี้ก็คือเสื้อโค้ท เสื้อโค้ทมือสอง เดี๋ยวเราดูสภาพกันก่อน อันนี้ตัวเท่าไหร่คะพ่อคะ อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
เลือกเลยลูกค้าจ๋าเลือกเลย
อ๋อ 90 30 อันนี้30 บาท อันนี้30 บาท
มาเพิ่งลดราคาวันแรกนะคะ10 บาททุกตัวนะคะ
หมวกแก๊ปทั้งหมด มันจะมีหลายราคา อันนี้80 บาท ก็โน่นปืดไปเลย ยาวไปเลย 80 บาท เดี๋ยวเรามาดูสภาพ 80 บาท อันนี้สีแดงสวยนะ อันนี้80 บาท มาดูราคา60 บาท อันนี้60 บาท
เลือกกันเลยนะลูกค้าค่ะลองกันได้นะคะแวะเวียนได้อยากได้หมวกแบบไหน
อันนี้จะเป็นหมวกผู้หญิงไว้ใส่ แบบไปชายหาด
เลือกกันเลยจ้ะ มีหมวกเยอะนะลูกค้าเยอะมากค่ะเจ้าเดียวเจ้าไหนนะคะอยากได้หมวกแบบไหนหมวกแก๊ปหมวกสานหมวกใบครึ่งใบจิงลี่ไหมพรมนะคะมีหมดนะลูกค้าไม่มีอย่างเดียวคือหมวกตาคาร์บอยนะคะแล้วก็ยี่ห้อ
เยอะจริง เยอะจริง
นะคะ
เยอะจัด
นอกนั้นมีหมดค่ะลูกค้าตามป้ายเลย10 20 40 60 80ได้เลยราคาติดเรียบร้อยนะ
อันนี้สภาพ60 บาทก็สวยนะ อันนี้60 บาท นี่สีแดง เราชอบสีแดง เรามาดูสีแดง อันนี้60 บาท 60 บาท อันนี้หมวกเด็กก็มี40 บาท โอ้ย40 บาทมันจะเป็นหมวกไหมพรม หมวกถักอะไรเงี้ย เผื่อ อากาศหนาวๆ อันนี้ก็สวย 20 บาท
ได้มองไปไหนเรื่องเลยลูกค้าจ๋ามีป้ายบอกชัดเจนสาลูกนะคะสาลูกสาลูกนะ
โอเคค่ะ ตัวเท่าไหร่คะดูนะ อันนี้ตัวละ100อันนี้จะเป็นเสื้อ แขนยาวสีขาวทั้งราวเลยเป็น10 บาท 10 บาท แต่ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยจะมีคนนิยมใส่เท่าไหร่ อันนี้คู่60 บาท อันนี้คู่เท่าไหร่คะ
70 บาทครับ
อันนี้คู่ละ70 บาท น่ารัก เอา อะไรเดียว ซาสีบวยสตรอเบอรี่ เอาบวย อันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยน้ำ โอเค แก้วเท่าไหร่คะ แก้วเท่าไหร่ แก้วอยู่เท่าไหร่20อันนี้เราเดินเหนื่อยแล้วเนาะ สุดท้ายก็ต้องซื้อน้ำเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้เรา ไปก่อนเด้อ ไปดูเสื้อถูกๆหน่อย